สวัสดีครับข่าวออนไลน์ by Victor Victor นะครับ เอ่อทันทุกสถานการณ์ข่าวโซเชียลนะครับ วันนี้นะครับเรา เร่งรายงานเลยนะครับ เป็นข่าวของอดีตเน็ตไอดอลหรือว่า ผู้หญิงจากรายการดังคนหนึ่งนะครับเปิดชื่อไปแล้วกันจุ๊บจิ๊บ let me in นะครับ ก่อนหน้านี้ฮะเราได้เจอดราม่าของเขามามากมายแล้วนะครับ ก็เรียกว่าดราม่านี่เยอะแยะมาก เริ่มตั้งแต่ช่วงที่เธอออกรายการ Let Me In นะครับ ที่ทำศัลยกรรมเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตนะครับ คือตอนนั้นก็มีดราม่าว่าเอ้ยน้องเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มีหน้าตาที่พิการหรือว่า รูปโฉมที่ผิดแปลก แต่ว่าแค่ทำปากเบี้ยว ซึ่งรูปลักษณ์จริงๆก็คือน่ารักอยู่แล้ว คือสวยอยู่แล้ว แต่ว่ามาทำ แต่งรูปให้ดูไม่สวยก็ผ่านไปนะฮะ จน เข้าไปประกวด แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย เราเพิ่งเจอกับข่าวดราม่าหนักๆเลยเนี่ย เมื่อช่วง ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ น้องเนี่ยมีแฟนอยู่นะฮะ แล้วก็โดนแฟนเนี่ยจับได้คาห้องนะครับ เจอถุงยางอนามัยใช้แล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่า มีชู้ครับ สิ่งที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตก็คือตั้งแต่เธอไปทำศัลยกรรมเนี่ย เธอมีข่าวเรื่องรักๆใคร่ๆเยอะมากเลย ถ้าผมเป็นช่องผู้กองเบนซ์ผมก็คงจะยกหลักพุทธศาสนานะครับ มาพูดนะครับ การผิดศีลข้อสามเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ครับ ความเป็นมนุษย์ในตัวของเราเนี่ย มันแตกต่างจากสัตว์ตรงที่ เราต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับ แต่ว่าช่างมันเราไม่ใช่ช่องผู้กองเบนซ์ผมจะเล่าว่าโอเค หลังจากพ้นดราม่าดราม่าตรงนั้นเนี่ยก็หนักหน่วงมากครับน้องก็ต้องเลิกกับแฟนแล้วก็โดนโซเชียลถล่มว่าเฮ้ยเจ้าชู้เว้ยมี แฟนเยอะตั้งแต่สวยเนี่ยมีผัวเยอะนะ ก็เลิกกับทั้งแฟนแล้วก็ชู้ ซึ่งผู้ชายทั้งสองคนก็หน้าตาดีมากๆนะครับ คือแบบ หลายๆคนก็อิจฉาเฮ้ยโอ้โหได้ ทั้งแฟนแล้วก็ คนใหม่ที่จับได้เจอถุงยางเนี่ยก็หน้าตาดี ล่าสุดครับเป็นเรื่องราวเดิมๆแต่หนักกว่าเดิมก็คือ เพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนรักเนี่ย เผยแชทเลยนะครับ แชทเนี่ย เป็นการคุยระหว่างจุ๊บจิ๊บกับเพื่อนสนิทนะครับ ซึ่งจุ๊บจิ๊บเนี่ยชิงเปิดก่อนนะครับ ด้วยการ ส่งข้อความไปขอโทษว่าเขาเนี่ยได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ อดีต แฟนเก่าหรือว่าแฟนแฟนของเพื่อนเนี่ย ซึ่งจริงๆตัวเพื่อนเนี่ยได้รับรูปยืนยันมาแล้วว่าแอบขึ้นเหมือนลงจากรถนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันหน้าคอนโด จุ๊บจิ๊บก็ส่งข้อความไปขอร้องขอโทษขออภัยเพื่อนว่าอย่าโกรธเธอเลย เธอคุยกับ ผู้ชายแฟนของเพื่อนเนี่ย หลังจากที่เลิกกับเพื่อนแล้วแต่เพื่อนก็ไม่เชื่อนะครับเพื่อนก็บอกว่าโอเคขอให้โชคดีแล้วกันคุณก็ไปรักกันนะแต่จุ๊บจิ๊บก็บอกว่า ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนี้มึงคือเพื่อนรักของกูอะไรเงี้ยรักเพื่อนรักที่สุดเพื่อนที่ดีที่สุดซึ่งเพื่อนก็บอกว่าถ้าเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงๆจะไม่ทำอย่างนี้นะครับ มันก็กลายเป็นดราม่าที่ซ้ำเรื่องราวเดิมๆเหมือนกัน เป็นเรื่องรักๆใคร่ๆของจุ๊บจิ๊บ let me in นะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันจะจบอย่างไรเนี่ย เราก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้ผมรีบมากต้องรีบไปทำธุระแต่ว่ารีบมาเล่าข่าวให้ฟังก่อน เอ่อแค่นี้แหละ